โอเคครับก็กล่าวสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับ ตอนนี้ครูก็อยู่กับช่อง Party AT นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับทุกคน เล่นในเอ่อโหมด สี่ วี สี่ กันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาสองปีนะครับ วันนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับกับเกม Free Fire นะครับ skin ปง skin ปืนอะไรที่ถืออยู่ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับอมพอดีของฟรีอะครับ ของฟรีมันก็จะเอ็กเอ็กหน่อยนะน้องๆ เข้าใจปะ เดี๋ยวครับรอเพื่อนผมก่อนนะครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องรอสวัสดีครับ
ทำไมชุดแอคจังอะครับอืม
ให้พี่ ให้พี่แบกเปล่าครับหรอ
<laughs>
ให้พี่แบกเปล่า
ดู skin ปืนปืนพี่ก่อนครับอืม
ต่อฟรีปะเนี่ย
ก็ฟรีอะครับเออก็เจ็ดวันนะครับ
<laughs>
ไปไปไปหาหาอีกสองคนนะข้างหน้านี่ก็
เป็นชนะ เล่นกับพี่ไม่เคยแพ้นะน้อง
อยู่แรงอะไรเนี่ย
แพ้
โอ้กูไปยูโรอีกแล้ว
กายกายเจอกายอะ เอาตัวแรงน้อยหมา เอาเจอตึงเอาไก่จะสู้ไม่ได้อะ
โอ้
<laughs>
ใครสนใจรหัสเกม Free Fire ติดต่อไปได้นะครับใช่ไหมแฟน
ใช่ครับใช่ครับ
มีมีมีราคาหลักสิบนะครับ
โจ หลักร้อยยังไม่มีเลย
<laughs> เฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยแม่งต่อยกูมันเอากล้ามต่อยกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ โอ้เพื่อนไปไหนวันเนี้ย
เพื่อนเอามันเพื่อนนั่นแหละเพื่อนสวย ให้เพื่อนวิ่งหนีมันทำไมรู้
<laughs>
ดูไม่ถูกครับเพื่อนบอก
ใครสนใจซื้อรหัส Free Fire เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซ ไว้นะครับ มีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักพันนะครับ
จู
พ่อค้า <laughs>
เกิน สมัครใครใหม่เลยกู
อันนี้ถ้าถ้าถ้าแบบมันมันเป็นรหัสยังไงวะแบบเป็นเฟซเลยเหรอหรือยังไง
อืมเฟสเปาะเฟสแบบเฟสไก่
สมัครรหัสเฮ้ย
อืม
เพื่อนอ่อนจังวะ
โจ ท่านบอกกูผิดอะไรเนี่ย
กูลงก่อนเฉย จำฉายานี้ได้เปล่า ปลาฟาร์มัสอะ
ฉี่
ฟาร์มัสหัว
ปากความมา ตึงเกิน เพื่อนไม่มีใครเปิดไมค์เขียนกันเองเลยวะ
<laughs> เพื่อน
ไปเปิดไมค์ดิ
เพื่อนเปิดไมค์ได้นะเพื่อนเบอร์สามเบอร์สี่
บ้านไม่มีไมค์หรือเปล่า
มาแล้วครับ โอ้โหหัวเลย กระแตก
ตัวตัวเลย
เฮ้ย
ดาวดาวหนึ่ง เย้อีกแค่ดาวหนึ่งเนาะ เพื่อนไปยิงมันเพื่อน มาชูกันแล้ว
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
มันอยู่หลังนี่ไอ้ป่าสองตัวเลย สามตัวเลยอ่ะ ไอ้กูยิงกูคว้างระเบิดดาวตัวหนึ่งเนาะ
โอ้ อะไรของกูก็ไม่รู้แล้ว
เพื่อนอ้อมขึ้นมายิงหลังเพื่อนสวย ดาวเหลือตัวเดียว เพื่อนมาชุบมาชุบมาชุบก่อนเพื่อน
โอ้ เพื่อนชุบ
เพื่อนโอ้
เพื่อน
เอาเพื่อนมาชุบก่อน
เพื่อนวิ่งตะเลิด เฮ้ย ตอนนี้เพื่อนเอาเรื่องป่ะ
เอ๊ะทำไมกูไก่เดี๋ยวไว้ เว้ยกูได้เรียนหลายเดือนเลยอะขายอย่างเดียว
อ๋อเป็นพ่อค้าอย่างเดียวใช่ไหม สนใจก็ติดต่อไปได้นะครับหลักสิบถึงหลักพัน ถ้าหลักสิบก็น่าจะได้ ตัวเปล่าๆนะครับ
แต่ว่าให้ใหม่ดี
<laughs> อยู่ไหนวะ
เออ
โอ้ยอีกแล้ว โอ้เพื่อนไปแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อน โอ้เพื่อนมันอยู่เนี่ยเพื่อน โอ้เพื่อนมันมาเดินเราแล้วเพื่อนโหล ตอนนี้นายทียังครับนายทีนายทีเปิดไปโอ้โหล่วงครับ ยังไงต่อครับโอ้โหอยู่ข้างบนครับอยู่ด้านบนครับ ตอนนี้นายทีจะเอามาต่อยนะครับ เฮ้ยนายทียิงล่วงไปแล้วครับ ไอทีกระโดดยิงหัว โอ้นายที
โอ้ยใหญ่ เออยิงล่วงสองตัวแล้วไม่ได้คิวเลย
จริงอ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็จะซื้อไอบอล เพราะว่าเราตั้งไอบอลโหดมากครับ
ชนะเราต้องชนะ
มึงใช้ปืนพกเก่งปะ
อ่ะ
ปืนพกอันแรงๆอ่ะอันอันละเก้าร้อยอ่ะใช้เก่งไหม
พิเศษนะ
เออน่าจะใช่
ตายอยู่ แรงดี
ตุ่มตุ่ม
ยิงหัวเดียวตายอ่ะ
อ๋อ เฮ้ย เน่เป็นไงร่างพันยาชีพน้องเน่เป็นไงล่ะหัวแตกไปเลย อ่าเฮ้ยเฮ้ยหัวเพื่อนร่วง เฮ้ยเพื่อนแป๊บนึง เออ เอ้าไม่ใช่เพื่อนเรา <laughs> หลอน
ไปอยู่ไปอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
ตัว
อุ้ยโอ้โหโคตรแม่น
แม่กูตาย
อี เค โคตรแม่น
หัว
เออ
หัวแตก
โอ้
เพื่อนลงแบงล่างเพื่อน
มันขึ้นมาแล้วนะเพื่อน
หมอกบีบหมอกบีบ
เพื่อนวิ่งเลยเพื่อน อันนี้นั่งอยู่ทำไมนะเพื่อน โอ้เพื่อนนั่งรอซุ่มยิงอย่างเดียวอะ มันน่าจะไม่ขึ้นมาแล้วมั้ง
อืมรอดักวง
โอ้สองแล้วสองแล้ว อุ้ยหัว
เอาล่วง เอาเหลือหนึ่งหนึ่งครับ สวยเพื่อนยิงสวนดิ
โอ้
โอ้โห
เพื่อนโดนวงกินตูด
เพื่อนไม่มายิง ยีปาดคอ
<laughs> ปัดคอ ปัดคอด้วย โอ้รอบสุดท้ายแล้ว ทำไมพวกมันเอาเรื่องยังวะ ไม่ได้ละ ปลาฟาร์มาต้องออกมาโชว์ละ ฉายานี้ใครๆก็รู้ ตอนนี้เป็นปลาวิกเตอร์กัน ปลาวิกเตอร์คู่มาแล้วจ้า นี่ ทีลูกซองสายโม
กัน
อย่าลืมนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปได้ครับหลักสิบถึงหลักพันนะครับทุกคน หลัก
ไอ้หมาฝั่งนี้ลืมเลย
เฮ้ยจริงอ่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
แม่ อีเหี้ยสามตัว สวยเพื่อนสาวหนึ่งละ โหตรงเพื่อนวิ่งเลยสาม
ลวงหนึ่งครับยังไงต่อดี
มีมีตัวนึงไอ้บอก มาแล้ว
โอ้ยเฮียลูกฟองโอ้โอ้โห
เดี๋ยว แค่ละไอ้
เฮ้ยเพื่อนโอ้เพื่อน เอ ดับเบิลยู อะ
เอา เอ ดับเบิลยู เจอ เอ ดับเบิลยู เว้ย
เอ้ยเพื่อนยังโหด เพื่อนเอาเรื่องยังวะ ไอ้นายคนนี้เอาเรื่อง
เหลือหนึ่งหนึ่งว่ะ
เฮ้
หมาโลกเพื่อน
ย เสียยึก
มันจะเอาระเบิดสูตรกว้างเลยนะ
วงมาละ
เพื่อนลงลงเพื่อน เอาไม่ลงตายนะ
โอ้เรียบร้อย
ไอ้บอยบอยหลังไอ้บอย
เพื่อนกู เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมไปแล้ว
พันยาพันยาเพื่อนตัว เฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้ตามหลังตามหลังตามหลังเพื่อน
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
นี่มันอยู่ด้าน ขวาขวาเออนั่นแหละหมาลง เพื่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาวเอาเอา
เอ้ย เอ้ยเพื่อนไม่โหด
เอา
โอ้เพื่อนเร่งสุดจัดเพื่อนเอาจริงแล้วเพื่อนบอก
แล้วมันกระโดดตกเฉย
<laughs>
อย่าไม่คืนมา
เออแล้วก็โดดโต๊ะแล้วมันบักไม่ให้นั่นด้วยนะ ที่สำคัญอะ
เพื่อนบอกสร้างกูจัง
<laughs> โอ้ เพื่อนมี เอ ดับเบิลยูสองกระบอกอะเออ
เดี๋ยว ตอนนี้ผมแบกเองเพื่อน เก็บสะเก็บตีไปแล้ว
กู เอ้าจะยุดทำไมวะ เฮ้ยไปฝั่งนู้นมันเลย ทีไปฝั่งนู้นมันเลยมาที โอ้โหเพื่อนล้มแล้วโอ้โหตัวเก่งตัวเก่งล้ม สวยแล้วตัวเก่งล้ม แป๊บนึงนะเพื่อนกำลังไป เอ้า อยู่ไหนวะ พี่เสียงตีน เฮ้ยทีมีตัวนึงกับกูตัวนึง สองตัวสองตัว เจ็บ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  ล่วงหนึ่ง สวย โอ้โหดนะครับอืมก็โหดอะทำไมหรอ โอ้รอบรอบสุดท้ายแล้ววะ ไอทีเงียบทำไมวะ
เออ ลืมกูปิดหมายไว้อยากกดผิด
ตอนนี้เราต้องโน้นหนึ่งนะครับโอ้โหแล้วด่านนี้ด้วย
ชิงมารอบชิงว่ะ
ตอนนี้ เอ ดับเบิลยู ได้ใช้แน่นอนเพื่อน เอ ดับเบิลยู อยู่ไหน
เพื่อนขวัญใจเอ ดับเบิลยู เกิน
<laughs> คือแต่ว่ามันเล่นได้ได้อยู่นะเว้ย
แล้วเพื่อนวิ่งออกหมอกทำไมเนี่ย
เอ้า
เอาเฮ้ยกูโตโจบกู
เฮ้ยเฮ้ยเกือบสองหัว นี่ต่อยลมเลย เน่ไม่ได้อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
เอ้ยมัน เอ ดับเบิลยู กันวะ
เฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ยถ้าเพื่อนไม่เล่นดิใช่ไอ้เพื่อนเล่นโดนยิง
ลวงหนึ่งครับผม
ระวัง ซ้ำซ้ำ แม่มันอยู่ไหนวะเฮ้ย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเห็นอยู่
อ๋อเห็นแล้ว ระวังระวัง
นี่ไงนี่ไง เห็นปะ สวยล่วง
ตัวเดียว ถามมันหรือเปล่าตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข่าหัวเป็นเม็ดนึง ต้องเจ็ดต้องเซฟกูแล้วตอนนี้ อุ้ยเฮีย
ระวังเลย
ล่วงเลย เย็ด โอ้ โอ้เช็ดฝุ่นเฉย สุดยอดครับโอ้โห
เอาวะป๋าแบกว่ะตึงว่ะ
แน่นอน
ตึงเกิน
ดู skin ดู skin ฟรีก็พอ